ยังได้อยู่ครับเปิดจังหวะนี้ จักรพงศ์แตะแล้ว เอาละครับจังหวะของยโสธร เอฟซีมาหน้าประตู ว่ายังไงครับเปิดแล้ว เข้าประตู โอ้โหครับวงอนันต์เปียมอาวงอนันต์เปียมนองครับ
ยโสธรเอฟซีนะครับ
ผู้เล่นหมายเลขสิบครับ
ก็ทำประตูขึ้นนำไปเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขสิบ เอาคำผ่าน
<laughs> วงอนันต์เปียมนองครับ
วงอนันต์
กลับมายังลุยไปได้ดีครับแต่จังหวะนี้ยังไปได้อยู่ครับทางด้านอิสรพงศ์อิสรพงศ์เปิดไปหน้าประตูแล้วจังหวะนี้โอ้โห เป็นประตูแล้วครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ด นะครับ นนทวัฒน์ชารีครับตีเสมอได้ครับหมายเลขเจ็ดครับ โอ้โหครับ อยู่แล้วอยู่ในช่วงท้ายเกม เปิดมาไม่มีใครครับปล่อยออกเส้นหลังไปกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับ โอ้ครับสนุกสนานครับสู้กันไปเสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ